ใครจะคิด ญี่ปุ่นที่เราเห็นถนนสะอาดคลองใสเห็นตัวปลาแบบทุกวันนี้ เมื่อก่อนก็เคยสกปรก แม่น้ำลำคลองดำปี๋มาก่อน แล้วอะไรทำให้ญี่ปุ่นสะอาดได้แบบทุกวันนี้ล่ะ ต้องเล่าก่อนว่าคนญี่ปุ่นเมื่อก่อนไม่ได้มีจิตสาธารณะจนน่าทึ่งอย่างทุกวันนี้ โดยเฉพาะหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง และญี่ปุ่นพยายามฟื้นฟูเศรษฐกิจ จนเติบโตอย่างต่อเนื่องในอีกสิบปีต่อมา ด้วยบทเรียนในอดีต คนญี่ปุ่นตอนนั้นจึงพยายามเอาตัวรอดแข่งขันกันสุดชีวิต ไม่มีใครสนใจเรื่องมารยาทหรือจิตสาธารณะใดๆ ต่างกับคนญี่ปุ่นสมัยนี้แบบฟ้ากับเหว ถ้าคุณเดินผ่านชุมชน คุณจะได้กลิ่นปัสสาวะอุจจาระลอยมาเลย ตีกับกลิ่นควันพิษในอากาศ เนื่องจากไม่มีมาตรการควบคุมการปล่อยมลพิษ อีกทั้งขยะครัวเรือนก็กองสุมกันเป็นกองพะเนิน เพราะการเก็บขยะล่าช้าไม่มีระบบ แต่จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นเมื่อกรุงโตเกียว เมืองหลวงของญี่ปุ่น ได้เป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ และโชคดีเหลือเกิน ที่รัฐบาลตอนนั้นถือว่ามองขาดเอามากๆ พวกเขาเห็นว่านี่เป็นโอกาสสำคัญในการฟื้นฟูประเทศ พวกเขาไม่ได้โฟกัสที่การแข่งขันกีฬา แต่สนใจว่าหลังจากนี้ต่างชาติจะมองพวกเขายังไงมากกว่า นั่นคือจุดเริ่มต้นของแผนการปรับโฉมเมืองครั้งใหญ่ ที่ขับเคลื่อนด้วยสโลแกนว่า แปลงโฉมเมืองกรุงให้สะอาด เพื่อทำให้กรุงโตเกียว กลายเป็นเมืองที่ไม่ต้องอายใคร และไอ้คำว่าไม่ต้องอายใครเนี่ยแหละ ที่ดูเหมือนจะไปกระตุ้นนิสัยหน้าบางของคนญี่ปุ่นเอาจังๆ สองปีก่อนถึงการจัดโอลิมปิก การรณรงค์เพื่อสร้างเมืองใหม่นี้ แทรกซึมอยู่ในทุกระดับของสังคม ตั้งแต่ระดับประเทศ ทั้งการแก้ไขระบบสุขอนามัย การทิ้งขยะ การบำบัดน้ำเสีย การรื้อถอนอาคารเก่าที่ชำรุดทรุดโทรม ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงในระดับประชาชน เช่นการรณรงค์ให้ไม่ทิ้งก้นบุหรี่ และเศษกระดาษตามถนนหนทาง กวาดรอบบ้านทุกวัน ไม่ทำลายต้นไม้และดอกไม้ตามถนนหนทางและในสวนสาธารณะ หยุดปัสสาวะหรือถ่มน้ำลายบนท้องถนน เก็บกวาดมูลสุนัขของตัวเอง ไม่ทิ้งข้าวของและรถยนต์ไว้บนถนน ตรงต่อเวลาตามนัดหมาย และสอนให้เด็กประพฤติดีเป็นต้น และถึงแม้จะผ่านพ้นช่วงจัดโอลิมปิกไปแล้ว แผนการนี้ก็ยังคงขับเคลื่อนต่อไปอีกหลายสิบปี ยกตัวอย่างเช่น แม่น้ำซูมิดะที่เคยส่งกลิ่นเหม็นเน่าเสีย ก็ต้องใช้เวลาถึง สิบหก ปี กว่าจะกลับมาเป็นแม่น้ำที่ใสสะอาดได้อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ ขณะที่การบำบัดน้ำเสียให้ครบทุกเขตในโตเกียว ก็ต้องใช้เวลาถึง สามสิบสอง ปี เกินกว่าที่คาดการณ์ไปมาก แต่มันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันเป็นช่วงเวลา สามสิบสอง ปีที่คุ้มค่า ความพยายามที่ผ่านมา มันฉายภาพความเป็นประเทศพัฒนาแล้วได้อย่างชัดเจน อย่างที่พวกเขาตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกจริงๆ นอกจากจะฟื้นฟูภาพลักษณ์ประเทศได้สำเร็จแล้ว ชาวญี่ปุ่นทั้งประเทศก็เหมือนได้ผ่านการเรียนรู้ไปพร้อมกันว่า สิ่งที่พวกเขาพยายามกันมามันไม่สูญเปล่า นี่คือผลลัพธ์อันเป็นรูปธรรม จากการสร้างจิตสาธารณะ ระเบียบวินัย ความสะอาด และบทเรียนนี้จะยังคงถูกส่งต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน